ตอนนี้ผมอยู่ที่ ศาล ศาลอะไรแล้วผมจำไม่ได้อยู่ติดกับ นนซ้ายที่จะฟังกากาวหาดใหญ่ สวยมากที่นี่ จำชื่อศาลไม่ได้ส่วนมากนักท่องเที่ยวมาเล จะมา เอ่อไหว้ ไหว้พระไหว้ องค์เทพเจ้า เดี๋ยวให้เลย เดี๋ยวลงไปด้านนอก ว้าว สวยมาก เนี่ยครับ สวยมากเลยรถนี่ นี่ โอ้ ด้านนี้มีหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่มาก มีพญานาคมีท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ศาลเจ้าเทพนาจา ศาลเจ้าเทพนาจาหาดใหญ่ครับ ไป โอ้เดี๋ยวเดินมาเลยรถนี่ โอ้สวยมากเลย นี่เขาแต่งไว้นะว่าเวลามี กิจกรรมพิธีกรรม ตรงนี้มี รูปไหว้พระ โอ้บรรยากาศ สวยมากเลย ตรงนี้ก็เป็น พระพรหมครับ มีหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มาก สาธุสาธุ มีท้าวเวสสุวรรณ มีพญานาค โอ้ฝั่งนู้นก็มีรถ ตรงนู้นเป็นศาลที่จะเข้าไปไหว้พระครับ นี่ตรงนี้มี รูปปั้นไก่เยอะมาก ด้านในมี รูปปั้นไอ้ไก่ครับเป็นรูปปั้นจำลองมาจาก นคร สาธุสาธุ นี่ครับ โอ้ ด้านนี้ก็เป็น เป็นรถลาวนี่สังเกตว่ารถนี่เยอะมาก เจ้าแม่ตะเคียนครับแกะสลักด้วยไม้ น่าจะเป็นไม้ตะเคียน โอ้ แดดร้อนดี นี่เป็นรูปวัวมังกร ดูด้านนู้นก็ สวยมากเลยรถนี้เขาทำ ตรงนี้เป็นรูป มังกร ข้างใน น่าจะเดินเข้าไปได้นะ นี่ครับข้างใน โอ้ ส่วนมาก ชาวมาเลจะมากันเยอะ ตรงนี้ท้าวเวสสุวรรณครับ และนี่เป็นพระสังฆจาย เดี๋ยวขึ้นมาเลยด้านบน โอ้ด้านบน นะครับองค์นาจาอยู่กลางบนนู้น มี พญาครุฑ มี เจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้ ผมไม่รู้จัก แดดร้อนมากเลยว่ะ นี่ครับ สวยมาก ว้าว โอ้ แดดร้อน นี่ น่าจะเป็น โลงศพจำลองของ ของชาวจีน ตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้า ด้านหลัง อืม โอ้มาเลเยอะมาก ชาวมาเลมาเที่ยวกันเยอะ นี่เป็นรูปช้างครับ ด้านในนู้นผมคงไม่เข้าไปเพราะว่าคนเยอะ เดี๋ยวใต้บรรยากาศบันด้านนอก ท้าวเวสสุวรรณ โอ้ พระแม่ธรณี อ๋อ นี่ก็เป็น เป็นรถ ไว้สำหรับลากตรงนี้มีปลานอนตรงนี้ ด้านล่างนู้นก็มี มีปลานอน อยู่ตรงนู้น นี่ครับปลานอน แกะสลักด้วยไม้ นี่เป็นไม้ครับ ไม้ โอ้ โอ้ใหญ่มาก ไม่รู้ไม้อะไร ใหญ่มากเลยนี่ แดดร้อนมาก เดินก้าวมาตรงนี้สักนิด กลางหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ แดดร้อนจริงก็ผมก้าวกลับมานั่งในรถแล้วข้างนอกร้อนมากเลยร้อนจนโทรศัพท์กลางเลย พอดีผมใต้กับโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์นี่เครื่องร้อนแป๊บเลยแดดร้อนมาก ผมก็เลยก้าวมาในรถเดี๋ยวผมต้องกลับแล้ว ฝากไว้กันกับคลิปนี้ อยู่ที่สั้น สั้น สั้นเทพเจ้านาจาครับ เต้วเยโกมี เดี๋ยวผมต้องไปแล้ว สวัสดีครับ